สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับก็จะมา อธิบายนะครับ นิดหนึ่งเนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะครับที่ได้ดูคลิปผมนะครับที่ ได้ลงไปนะครับน่าจะหลายคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นคลิปที่ผม อธิบายเรื่องว่าเอา nmax ไปทำลูก หกสิบสาม มิลเอามาวิ่งงาน รอดไหมนะครับก็ได้อธิบายไปในคลิปนั้นแล้วแต่ก็ได้บอกในคลิปนั้นอ่ะผมบอกไปว่าเออผมใช้น้ำมันเครื่องของ พี่ๆร้าน อาร์ เอฟ อาร์ เอส นะครับเป็นตัว X-Line เนาะ ห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ ซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย ได้เกือบเกือบพันนะตีไปเกือบเกือบพันนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่า ต้องใช้น้ำมันเครื่องของพี่ๆเขาอย่างเดียวเลยเหรอ เออมันมันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะแล้ว เขาอยู่ต่างจังหวัดอ่ะบางทีเขาก็ไม่สะดวกที่จะเข้ามา service ที่ร้านใช่ไหมครับ ก็เลยอยากอยากรู้ว่าใช้น้ำมันเครื่องตัวอื่นได้ไหมอะไรยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งตัวผมอ่ะก็ก็มีความอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราใช้น้ำมันเครื่อง ของแบรนด์แบรนด์อื่นนะครับเป็นแบรนด์อื่นของที่ไม่ใช่ของ อาร์ เอฟ ไอ เอส เนี่ย คือของ X-Line เนี่ยนะครับ เราจะใช้ได้ไหมแล้วเครื่องมันจะมีปัญหาอะไรไหม นะครับ ผมก็เลยทำการทดลองเลยฮะเพราะว่า เราเราเป็นผู้ทดสอบเนาะเราเป็นคนทดสอบใช่ไหมฮะเราก็อยากรู้ไงเมื่อความมีความอยากรู้เราก็ต้องทดสอบ และการทดสอบอ่ะไม่ใช่ว่า ใส่ปุ๊บเรามาพูดฟังเอ้ยมันใช้ได้ไงมันใช้ได้นะมันใช้ได้ดีเลยนะอะไรอย่างนี้เลยนะ มันไม่ได้ไงเราใส่ปั๊บ เราต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเรามาดูว่าเออมันก็ไม่พังนะ มันใช้ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ผมอ่ะ มีน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ในเมื่อคงใครที่ดูคลิปในช่องผมก็น่าจะรู้ผมใช้ใน Aerox ใช่ไหมครับก็คือเจ้าตัว Enduro เบอร์ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ เนาะ ก็เลยเอ๊ะลองเอามาใส่ใน nmax ลูกหกสามสิว่ามันจะใช้ได้เหมือน Aerox ไหมนะครับ ก็เลยเอามาใส่ดู สรุปว่าลองใส่ไปเรื่อยๆครับก็คือพอคลิปที่แล้วอ่ะคลิปที่ผมพูดไปนั้นมันประมาณหมื่นสองหมื่นสามมั้งจำตัวเลขไม่แน่ใจคือกิโลเมตรนะ ตอนนี้มันจะหมื่นเก้ามันจะสองหมื่นแล้วเนี่ยอีกประมาณสักร้อยกิโลสองร้อยกิโลเนี่ยมันจะสองหมื่นนะครับ ก็เลย เอามาพูดให้ฟังดีกว่าว่าระยะประมาณ หกเจ็ดพัน โล ที่ใช้น้ำมันเครื่องราคาปกติตามท้องตลาดทั่วไป ที่เขาใช้กันเนี่ย มันใช้ได้ไหมเครื่องมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับก็เลยจะมาพูดให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่คลิปนั้น on ไปนะครับ คลิปที่แล้ว on ไปก็ ถึงระยะพอดีเลยแหละที่ผมบอกในคลิปว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปเช็คระยะที่ร้านพี่เขาใช่ไหมฮะ ก็เลยคิดในใจว่าเออพอมีได้ feedback ได้ข้อความจากเพื่อนๆที่ชมคลิป ก็เลยเอาวะลองดู ลองทำเองดูบ้างนะครับ เพื่อนๆคงถ้าใครที่ดูช่องผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบแบบ ดี ไอ วาย หรือว่า service ด้วยตัวเองนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนกรองอากาศ สมัยก่อนที่มีใช้ อาร์ สาม อ่ะก็จะเห็นว่าผมทำเองบ่อยๆ ล้างทรงล้างโซ่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยอ้าวสวมวิญญาณนะครับ สวมวิญญาณเก่า หรือเองทำเองนะครับ service เองทุกอย่างเองนะครับ ดูว่า เออทำได้ไหม แล้วมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเราเป็นพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเอารถเข้ามาทำในกรุงเทพ แล้วทำเสร็จปุ๊บกลับต่างจังหวัด แล้วรถมันจะมีปัญหาอะไรไหม ถ้าเราใช้ อ่าของที่ maintenance ตามที่ท้องถิ่นนั้นๆมีนะครับ ทีเนี้ยผมก็ใช้น้ำมัน Enduro ใช่ไหมครับ ซึ่งราคามันไม่ถึง สองร้อย บาทนะ <laughs> ขวดหนึ่งเนี่ย มันไม่ถึง สองร้อย บาทนะฮะ ก็เลยลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่ถึงระยะผมก็ถ่ายออกนะครับ หมายถึงว่าถึงระยะของ X ไนน์ ห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะ ในคลิปก่อน พอถึงระยะปุ๊บผมถ่ายออกเลย แล้วผมก็ใส่ Enduro ลงไป สัมผัสแรกก็ปกติดีไม่มีอะไร แต่ต้องพูดก่อนว่า อ่ะ มันอืด <laughs> มันอืดขึ้นแน่นอน คุณจะเอาราคาน้ำมันเครื่อง สองร้อย บาทไปเทียบกับราคาน้ำมันเครื่องเป็นพัน ไม่ได้นะครับ คุณต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องคนละสองร้อย บาท คุณต้องเข้าใจนะครับ สองร้อย นะฮะ ไม่ถึงด้วย ร้อยกว่าเองนะครับ เอาว่าไม่เกิน สองร้อย แล้วกันนะ ก็ต้องเข้าใจด้วย มันก็จะไปเทียบขวดละพัน มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า ความเร็วตกไหม ผมไม่ได้ลอง ไม่ตกนะ แต่ผมไม่ได้ลองแช่นะ ผมไม่ได้ลองแช่แบบว่าร้อย top speed ร้อยสี่สิบห้าตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ เพราะผมวิ่งส่งอาหารเนี่ย ในคลิปเนี่ยคุณจะเห็นว่าโอ้ผมวิ่งยี่สิบห้าสิบหกสิบ เออ ผมจับ ผมขับรถมือเดียวนะครับ อีกมือถือกล้อง ผมไม่อยากขับเร็วแล้วมันอันตรายนะครับ จริงๆก็ไม่ควร ควรติดกล้องไว้ที่หมวก แต่ปัญหาคือผมยังไม่ได้มีตัวอะแดปเตอร์ติดหมวก ยังไม่มีไมค์ ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เลย อ่ะ มือถือเนี่ยแหละนะครับ ถ่ายให้คุณผู้ชมดูก่อน แล้วก็มาพากย์เสียงอัดใส่คลิปนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งครับ พอได้ สามพัน โล ผมวิ่งอย่าง สามพัน โลเลยนะ ไอ้น้ำมันเครื่องคนละสองโล เพราะเฮ้ย ความรู้สึกมันก็ปกติดีนะ ไม่ได้อืดอะไรมากมาย ก็ใช้จน สามพัน ก็ถ่ายออกมา น้ำมันเครื่องไม่หายนะครับ ไม่หาย อาจจะเป็นเพราะเบอร์ ห้าสิบ นะครับ ไม่หาย ก็ถ่ายออกมาแต่ค่อนข้างที่จะดำ ดำเลย อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า ถ้าพูดถึงข้อดีก็ดำดำเหมือน X-Line แหละ คล้ายๆกันแต่ X-Line รู้สึกจะจะดีกว่านี้หน่อยนึงนะครับ แต่ตัวนี้มันจะดำค่อนข้างมาก อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า ราคาแล้วคุณสมบัติ Additive อะไรอย่างนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่เอาว่าน้ำมันเครื่องไม่หาย มันหายแหละ แต่มันไม่ได้หายแบบว่าไม่ติดก้านไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากก้านนะครับ ถือว่ารับได้นะครับ ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น อ่ะ พอ สามพัน โลแรกผ่านไป ก็เลยใส่เข้าไปใหม่ Enduro เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วิ่งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กลายเป็น หกพัน โล ถ่ายออกมามันก็สภาพแบบเดิมนะครับ จนถ่ายเสร็จปุ๊บก็ใส่ Enduro เนี่ย ตอนเนี้ยที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ย ผมก็ใส่ Enduro อยู่นะ แล้วก็วิ่งมาประมาณพันโลแล้วนะครับ ก็เลย เอ๊ะ มั่นใจแล้ว โอเค ก็เลยเอามาทำคลิปนี้แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ พังไหม ไม่พัง เพราะถ้าพังไม่เห็นคลิปนี้ <laughs> ไม่พังแน่นอนนะครับ ถ้าพังไม่เห็นคลิปนี้ แล้วก็ อ่า มีเสียงเครื่องดังขึ้นกว่าใช้ X-Line นิดหน่อย เสียงดังตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ใส่เลย ตั้งแต่ใส่รอบแรกเลย หลังจากถ่าย X-Line ออกปั๊บ พอใส่ตรงนี้ปั๊บเสียงเครื่องดังขึ้นมาเลยนะครับ ดังขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าดังขึ้นเรื่อยๆ จนแบบว่าดังเหมือนเครื่องแบบใกล้จะพังไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่ามันดังขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะยาวๆ มันไม่ไม่ใช่แบบว่า พอ สามพัน โลปั๊บพอใส่เข้าไปอีกรอบนึงโอ้ยิ่งดังขึ้น ยิ่งพอ สามพัน โลแล้วยิ่งดังขึ้นมา มันดังขึ้นมานิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าเอาไปเทียบนะฮะ สองพัน เอ้ย สองร้อย บาท ไม่เกิน สองร้อย บาทกับเป็นพันนะครับ มันอาจจะ อ่า แตกต่างกันมากเกินไปนะครับผม อย่างอื่น อ้อ กินน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่า พอมาใส่ Enduro รู้สึกจะกินน้ำมันเพิ่มกว่า X-Line นิดหน่อย นิดเดียวนะครับ จากผม ผมตัวเนี้ยผมคือจะพูดเป็นกิโลเมตรต่อลิตรมันก็พูดยากนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้จับเต็มถัง เพราะส่วนใหญ่ผมจะเติมวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วผมก็จะดูว่าผมได้ได้รายได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ผมก็ดูว่า อ๋อ วันปกติตอนที่เราใช้ X-Line ผมเติมประมาณวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะ วิ่งทั้งวันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พอมาใช้ Enduro ผมเติมไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะฮะ ก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ถือว่ารับได้ มันก็ไม่ได้ โอ้โห มากมายขนาดนั้น แบบใช้ X-Line หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พอ Enduro สองร้อย อะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย มันขึ้นมาแค่ประมาณ สิบ กว่าบาท นิดเดียวเองนะครับผม แล้วก็อะไรอีกล่ะ เครื่องก็ไม่มีปัญหา เครื่องอย่างที่ผมบอกดังขึ้นมานิดเดียว แล้วก็ดัง มันไม่ได้ดังแบบ ดังขึ้นเรื่อยๆอะ เหมือนเครื่องสึกหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้น
อื
คือต้องบอกว่าชุด หกสิบสาม ของพี่ๆเขานี่ค่อนข้างที่จะทน ทนเลย ผมบอกเลยว่าทน ทนมาก จากที่ใช้มานะ ค่อนข้างรู้สึกปลื้มนะครับ ว่ามัน เออ มันทนดีนะครับ จากที่ เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูรอบเนี้ย รอบเนี้ยเดี๋ยวอีก สองพัน โลเนี่ยจะครบ สามพัน ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น เก้าพัน โลที่ใช้ Enduro มา จะเอามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ คลิปต่อไป คลิปต่อไปเนี่ย คลิปต่อไปเนี่ยอาจจะถ่ายออกเลยก็ได้ เพราะอยากจะลองดูว่าเดี๋ยวลอง เอ๊ะ Enduro มัน สองร้อย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบว่า เออ มันอาจจะถูกไว้เปล่าอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะลองหาน้ำมันเครื่องสัก สามสี่ร้อย มาใส่ แล้วลองวิ่งดูนะครับผมว่า เออ มัน มันก็วิ่งได้ มันไม่เห็นพัง มันไม่พัง มันไม่อะไรนี่นา <laughs> เอาจริงๆ ก็เนี่ยผมวิ่งมาให้ดูแล้วเนี่ย ผมวิ่งใส่มาให้ดูแล้วว่า เออ มันก็ไม่พังนะ มันก็วิ่งได้นะ <laughs> เพราะว่ามาตอบปัญหาเพื่อนๆไงว่า เออ ถ้าทำกับร้าน อาร์ เอฟ ไอ เอส อย่างเดียวเนี่ย มันต้องใช้น้ำมันเครื่องร้านเขาอย่างเดียวเลยเหรอ แล้วมันต้องพันกว่าเป็นพันเนี่ย ไม่มีตังค์อ่ะ ใช้น้ำมันเครื่องตัวอื่นได้ไหม เออ ก็เนี่ยครับ ผมเลยใส่น้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นให้ดูเลยว่า ก็ใช้ได้ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ ขับเร็วด้วยนะครับ แต่ในคลิปนี้อาจจะขับช้า เพราะอย่างที่ผมบอก ผมขับรถมือเดียวนะครับ ก็โอเคนะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ลองดูนะครับผม เพราะว่าเยอะมากที่ทักมาถามว่าพี่ใช้น้ำมันเครื่องตัวอื่นได้ไหมครับ ก็เนี่ยทำให้ดูเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผม แต่อย่าผมขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงได้ไหมว่ายังไงก็ควรนะ ในความรู้สึกผมนะ ถ้าเรามีงบประมาณ มีงบประมาณนะ ใช้น้ำมันเครื่องดีๆ ยังไงเครื่องมันก็จะอยู่ยาวแน่ๆครับ อยู่กับเรายาวๆแน่ๆ ถ้าแต่ถ้าสมมติช่วงช่วงนั้นเรารู้สึกว่า เออ มัน มันจำกัดจริงๆ ก็เอาโอเค ก็ใส่ธรรมดาธรรมดาไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า โอเค เราพร้อมแล้วนะครับ เราโอเค ไม่เดือดร้อนไม่อะไรแล้ว ใส่เถอะของดีๆนะครับ สักห้าร้อยหกร้อยขึ้นไป หรือ X Line แบบพี่ที่ร้าน อาร์ เอฟ ไอ เขาเลยก็ได้ครับ เก้าร้อยหรือ พันหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ได้ มัน มันอยู่ยาวแล้วมันคุ้มนะครับ มันคุ้ม ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะใน inbox นะครับ เยอะมาก <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ